ทุกวันพระนะก็จะมี การตอบปัญหา การภาวนา ถือว่าเป็นการฟังธรรมนะเป็นธรรมสวนะนะเป็นธรรมสากัจฉา การสนทนาธรรมอย่างหนึ่ง นะ ซึ่ง ตั้งแต่โบราณมาแล้วนะ ที่ตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะ โยมได้ไปรักษาศีลอุโบสถก็จะได้ มีโอกาสได้ ฟังธรรมมีโอกาสได้สนทนาธรรม นะถามตอบ เกี่ยวกับความสงสัยทั้งหลายที่ตัวเอง ติดขัดอยู่ นะก็จะได้ทำความเข้าใจกับการ ภาวนากับการ ดำเนินชีวิตได้ง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะ
กับนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากอีเมลคุณ รัตสุดาเดีย สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียนถามพระอาจารย์ค่ะ เราเป็นคนพุทธที่นับถือพระพิฆเนศค่ะ เราปฏิบัติทั้งพุทธและพราหมณ์ตามคำที่ท่านเคยแนะนำ แต่วันหนึ่งมีพระปฏิบัติท่านหนึ่ง แนะนำให้พิจารณาประมาณว่าบูชาเทพ แต่ทางมีอยู่ทางเดียว ความหมายของท่านคือต้องเวียนว่ายตายเกิด ครั้งหนึ่งหนูเคยจะปฏิบัติแบบสุดโต่งเลย จึงเป็นที่มาที่เริ่มสื่อกับพระพิฆเนศได้ เพราะท่านบอกว่าไม่ใช่ทางของหนู ตอนนี้เกิดความขัดแย้งในใจมากๆค่ะ เพราะใจลึกๆจริงๆไม่อยากเกิดแล้ว เบื่อแต่ไม่คิดว่าต้องปฏิบัติเคร่งแบบออกบวช เพราะเราก็มีครอบครัวคือมีคู่ครองแต่ไม่คิดมีลูกค่ะ ทุกวันนี้ให้ทาน สวดมนต์ ทำวัด แต่นั่งสมาธิไม่ลึก น้อยมาก ถ้าเทียบกับเมื่อก่อน ยังไงเราก็ต้องรักษาหน้าที่คือส่งเสียบิดามารดา และไม่ทิ้งคู่ไปบวช เพราะเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง พระพิฆเนศท่านเคยบอกว่าให้ใช้ชีวิตให้มีความสุขแบบที่ควรจะเป็น พระปฏิบัติท่านว่าเป็นกิเลส ตอนนี้สับสนมากค่ะ ขอความเมตตา ขอคำแนะนำจากพระอาจารย์ค่ะ แนวคิดที่ถูกต้องที่แท้จริงคืออะไรคะ
นะพระเจ้าไม่ได้ปฏิเสธเทพนะ แต่ไม่ได้ให้ยึดถือเทพเป็นสรณะ นะเพราะเทพไม่สามารถที่จะพาให้พ้นจากความทุกข์อย่างถาวรได้ นะ งั้นถ้าเราไปศึกษาในคัมภีร์พุทธก็เห็นว่าพระเจ้าตรัสเรื่องของ เทวดามารพรหมยมยักษ์อะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย นะ แต่ว่า เทพเองก็เป็น สัตว์โลกอย่างหนึ่งนะซึ่งรวมถึงมนุษย์เราด้วยนะก็เป็นสัตว์โลกอย่างหนึ่งที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิด นะเพราะฉะนั้นเทพท่านก็ทำหน้าที่ของเทพของท่านไปตามเรื่องเหมือนกับมนุษย์เราเองก็ทำหน้าที่ของเรา นะทีนี้ นะถ้าต้องการที่จะพ้นจากความทุกข์ก็คงจะต้อง ทำให้ถูกทางแค่นั้นเองก็คือการ นะฝึกเจริญสติสัมปชัญญะ นะจนกระทั่ง นะเข้าใจในกฎเกณฑ์ของธรรมชาติได้จริงๆนั่นแหละถึงจะดับทุกข์ได้ นะ ทีนี้ในภาวะของความเป็นฆราวาสเป็นคฤหัสถ์เนี่ยนะที่จะต้อง ครองคู่ที่จะต้องรับผิดชอบ ต่อครอบครัวเนี่ยอาตมาก็มองว่า นะก็ทำหน้าที่ของตนให้ถูกต้องหน้าที่ของความเป็นลูกหน้าที่ของความเป็นภรรยาหน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่ หน้าที่ของความเป็น นะประชากรของประเทศอย่างนี้เป็นต้นหรือหน้าที่ของเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี นะทีนี้ถ้า เรามองในมุมอย่างเงี้ยนะพระเจ้าก็สอนว่าสิ่งที่เราควรจะต้องเชื่อจริงๆก็คือเรื่องของกรรมและกฎแห่งกรรม นะกรรมและผลแห่งกรรม นะเชื่อการตรัสรู้ของพระเจ้า อย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเชื่อพื้นฐานอย่างเงี้ย นะ ก็ มันก็จะทำให้เรา ค่อยๆน้อมใจ นะไปสู่การที่จะ หาทางดับทุกข์ให้กับตนเอง ทีนี้บรรดาเทพทั้งหลาย นะ ท่านก็จะแนะนำได้เท่าที่ท่านมีความรู้ ทำไงถึงทำพิธีบูชายังไงถึงจะพ้นจากความทุกข์ทำไงถึงจะร่ำรวยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะที่เราเคยได้ยินได้ฟังมานะมีคนมากมายที่นับถือพระพิฆเนศไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ว่านะถ้าเราต้องการที่จะพ้นทุกข์นะก็ต้องมุ่งไปที่คำสอนของพระเจ้าจริงๆนะลงมือฝึกฝนตัวเองจริงจัง โดยไม่จำเป็นจะต้องทิ้งครอบครัวไปทางไหนเลยนะฮะก็ทำ ในฐานะที่เป็นฆราวาสนั่นแหละอย่างเช่นมีสติสัมปชัญญะในชีวิตประจำวันให้ได้มีโอกาสก็นะภาวนาในรูปแบบบ้างนะนั่งสมาธิบ้างเดินจงกรมบ้างอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะถ้าอยากพ้นทุกข์แต่ว่าไม่ลงมือฝึกฝนตัวเองก็ได้แค่อยากนะมันไม่มีทางไปได้ นะทีนี้ ถ้าเรา นะทำแค่เพียงว่าเอาทำชีวิตให้มีความสุขเท่าที่จะเป็นไปได้ มันก็จะ เราก็จะได้เสวยสุขเหมือนกันก็คือสุขในกามสุขทั้งหลายแต่เข้าไปไม่ถึงฌานสุขเข้าไปไม่ถึงนิพพานสุขนะซึ่งมันมีเป็นความสุขที่มันเป็นอิสระภาพภายในมากกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะ
คำถามจากคุณจอมชัยคงมณีการ การละนันทิความเพลินทำยากมาก ขอคำแนะนำพระอาจารย์ครับ เหมือนมีวิบากกรรมบางอย่างที่ปิดกั้น พระอาจารย์เคยบอกตอนเข้าคอร์ส พอจะสงบไม่สงบมีอะไรมาดึงออก บางทีดึงเราให้ลงต่ำไปเรื่อยๆ เช่นกามพยาบาทความสงสัย
อ๋ออันนี้เรื่องปกติ นะเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเจอก็เรียกว่านิวรธรรม นะชอบไม่ชอบง่วงฟุ้งสงสัยเนี่ยนี่เป็นเรื่องธรรมชาติมาก จะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติก็เป็น นะ ในความเพลิดเพลินเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะต้องมีอย่างนั้นเป็นอาการอย่างหนึ่งของตัณหาที่เขาทำงานอยู่หรือโลภะนั่นเอง นะงั้นเวลามันเกิดขึ้นมันก็จะเพลินกับความคิด หรือแม้กระทั่งเพลินไปกับความสงบสงัดทั้งหลายเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเวลามันรู้สึก เวลามันเพลินขึ้นมาเนี่ยก็ค่อยเฝ้าสังเกตดูว่า นะเวลาเจอสภาวะอย่างนี้แล้วมันหลงไปเพลินอย่างเงี้ยก็ นะก็ถอนมันออกมาถอยออกมานะพอรู้ทันบ่อยเข้าจิตก็จะฉลาดขึ้นเองอ่ะหลงไปเพลินอยู่กับอารมณ์นี้อีกละอย่างนี้เป็นต้น นะส่วนในความฟุ้งความคิดอะไรพวกนั้นเนี่ยบางทีกลายเป็นเรื่องดีว่านะทำให้เราไม่ไปหลงเพลินอยู่กับความสงบนะพออยู่ๆมันฟุ้งขึ้นมาอยู่มันสงสัยขึ้นมาก็รู้ทันว่ามันกำลังฟุ้งกำลังสงสัย นะเพราะนิวรณ์เหล่านี้เป็นธรรมชาติของจิตอย่างหนึ่งเขาทำงานร่วมกับจิต นะ เพราะหน้าที่ของเราก็เพียงแค่ เข้าไปตามรู้ให้ทันแค่นั้นเอง นะตอนนี้กำลังฟุ้งอยู่ตอนนี้กำลังสงสัยอยู่ นะมันอาจจะเผลอเพลินไปกับมันนานหน่อยไม่เป็นไร ค่อยๆฝึกไปค่อยๆทำไปต่อไปจะ อาการเพลินอย่างเงี้ยก็จะลดลงไปเองนะ
คำถามจากผู้ไม่ประสงค์จะออกนาม การปฏิบัติวิปัสสนาจำเป็นต้องฝึกสมาธิก่อนหรือไม่คะ
เคยย้ำหลายครั้งแล้วว่าคุณไม่ต้องไปคัดไปเลือกหรอกว่าอันนี้จะต้องท่านจะต้องทำสมถะก่อนจึงจะทำวิปัสสนาหรือจะต้องทำวิปัสสนาก่อนแล้วค่อย ทำสมถะหรือฉันจะทำวิปัสสนาอย่างเดียวอะไรเงี้ย นะเพราะเป็นไปของเขาเองสมถะวิปัสสนาไปคู่กันอยู่ตลอดสายเพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่ไปเลือกนะลงมือฝึกไปเลย นะเพราะฉะนั้นพอเราลงมือฝึกไปถ้ามันจะสงบก็ปล่อยให้มันสงบไป ก็เฝ้าสังเกตดูความสงบนั้นก็เป็นเพียงอารมณ์อย่างหนึ่งของวิปัสสนาจิตสงบก็รู้ว่าจิตสงบจิตเป็นมหคตะก็รู้ว่าจิตเป็นมหคตะมหคตะคือจิตเป็นฌาน เป็นรูปฌานอรูปฌานอย่างเงี้ยก็รู้ว่าจิตเป็นมหคตะเนี่ยพระเจ้าสอนไว้อย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าพระเจ้าไม่ได้ปฏิเสธสมาธิ นะถ้าจะมีสมาธิเกิดก็ปล่อยมันแค่เฝ้าสังเกตดูอยู่นี่คนทั่วไปเคยได้ยินได้ฟังมาว่านะกลัว นะถ้าสมาธิเกิดแล้วจะทำให้ไปหลงติดอยู่ในสมาธิ คือถ้าเรารู้ทันอยู่ไม่มีทางที่จะไปหลงติดอยู่ได้หรอกนะก็สังเกตดูซิว่าจิตที่มันเป็นสมาธิเป็นยังไงจิตที่มันเป็นฌานเป็นยังไง นะต่อไปเมื่อมันจะต้องลงไปพักบ้างก็ปล่อยมัน นะถ้าเราแต่รู้อารมณ์ ที่มันเกิดขึ้นกระทบอยู่ทั้งวันอย่างเดียวมันก็เหนื่อยล้าเกินไปบางที นะหรือบางทีก็ทำให้จิตแห้งแล้งเกินไปเพราะฉะนั้นถ้าจิตเป็นสมาธิบ้างก็จะทำให้จิตตั้งมั่น แล้วก็อย่าลืมว่าสมาธิเองนั้นเป็นหนึ่งในองค์มรรคนะอย่างเช่นตัวสัมมาสมาธิอย่างเงี้ยนะผู้เจ้ามุ่งไปที่ฌานเลยตั้งแต่ปฐมฌาน นะจนถึงจตุตถฌานคือฌานที่1ถึงฌานที่4นั่นก็แปลว่านะถ้าเป็นสมาธิที่ถูกต้องเนี่ยไม่ได้ผิดตรงไหนเลยเป็นหนทางอย่างหนึ่งที่ จะทำให้เรามีจิตตั้งมั่นแล้วก็ให้ ทำให้เราสามารถที่จะรับรู้อารมณ์รู้ทันอารมณ์หรือพิจารณาอารมณ์ได้อย่างถูกต้องอย่างที่มันเป็นจริงๆนะ เพราะฉะนั้นฝึกไปเลยนะไม่ต้องไปเลือกนะ
การฝึกมโนมยิทธิกับการสะกดจิตนั้นต่างกันอย่างไร
อันนี้อาตมาไม่มีพื้นฐานทั้งสองอย่างเลย นะ ไม่มีพื้นฐานทั้งสองอย่าง มันเท่าที่ได้ยินได้ฟังมา กับครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อในยุคปัจจุบันที่ท่าน สอนกันอยู่ ก็ มีความรู้สึกว่าตนเองไม่มีวาสนาบารมีทางด้านอย่างนี้ นะแล้วก็ไม่ชอบวิธีการที่ท่านสอนก็เลยเลือกที่จะไม่ฝึกเคยไปทดสอบทดลองอยู่แล้วก็รู้สึกว่า นะ เราฝึกเจริญสติมานานเนี่ยพอจิตมันจะดิ่งลงไปมันก็ไม่ยอมดิ่ง นะ แต่ว่าถ้าจะมองว่าไอ้การสะกดจิตกับมโนมยิทธินี่ต่างไม่ต่างกันแน่นอนมันคนละศาสตร์กันเลย นะมันคนละศาสตร์กันเลย นะ มันมโนมยิทธิเป็นฤทธิ์ทางจิตถ้าแปลตามตรงแต่แปลตามศัพท์นะเป็นผลอย่างหนึ่งของการเจริญ สมถกรรมฐาน นะจนได้ฌานสมาบัติขึ้นมานะพอถอนออกจากฌานแล้วก็เกิดมโนมยิทธิ นะมีฤทธิ์ทางจิตแสดงฤทธิ์ทางจิตได้นะน้อมนึกอะไรก็เกิดอย่างนั้นขึ้นมาได้ นะกับ ตัวสะกดจิตนะอันนี้เป็นศาสตร์ทางเรื่องของจิตวิทยาอย่างหนึ่ง นะที่จะให้คนได้ระลึก ถึงลึกเข้าไปนี่ถ้าจะพูดให้คล้ายๆกันมั่ง นะมันน่าจะเป็นเรื่องของตัวปุพเพนิวาสานุสติญาณการระลึกชาติได้ นะอันนี้เป็นผลอย่างหนึ่งของการเจริญสมถกรรมฐานเหมือนกัน นะ นั้นหลายท่านก็พอฝึกไปแล้วก็ระลึกชาติได้ว่าตนเคยเกิดเป็นอะไรในอดีตชาตินี้เป็นต้น นะอันนี้ เป็นได้ด้วยตนเอง อันเป็นผลจากการฝึกส่วนการสะกดจิตนั้นต้องอาศัยคนอื่นมาสะกดอีกทีหนึ่งถึงจะระลึกได้นะเราก็คงจะเคยได้ยินเรื่องของการสะกดจิตระลึกชาติอะไรพวกนี้เป็นต้น นะซึ่งที่จริงแล้วมีก็ได้ไม่มีก็ไม่จำเป็นอะไร รู้ก็ได้ไม่รู้ก็ไม่ได้สำคัญเพราะเรื่องมันจบไปแล้ว นะ
การรับประทานอาหารมังสวิรัติและการกินเจนั้นจำเป็นแค่ไหน ถ้าไม่รับประทานมังสวิรัติจะทำให้ศีลบริสุทธิ์หรือไม่
นะพุทธเจ้าใช้คำว่านะถ้าไม่ได้ไม่รู้ไม่ได้ยินไม่สงสัย นะอันนี้สำหรับพระนะถ้าไม่รู้ไม่ได้ยินไม่สงสัยว่าเขาฆ่าสัตว์เพื่อตนเอง ก็ควรที่จะรับอาหารบิณฑบาตนั้น นะโดยเฉพาะพระนี่อาศัย ชาวบ้านเขาเลี้ยงชีพ นะถ้าโยมไม่ใส่บาตรให้ฉันก็ไม่มีอะไรจะฉันโยมฉันยังไง นะชาวบ้านเขาก็มักจะใส่บาตรอย่างนั้น นะแล้วแต่วัฒนธรรมประเพณีในแต่ละที่ซึ่งแตกต่างกันไป นะพระเลือกไม่ได้ นะทีนี้ถ้าไปดูในมุมที่หลวงพ่อพุทธทาสเคยกล่าวไว้ท่านก็บอกว่า นะเวลามีคนมาถามว่าท่านฉันมังสวิรัติหรือฉันเจหรือเปล่า นะหรือฉันเนื้อนี่นะฮะ นะหลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าท่านฉันอาหาร ท่านไม่ได้ฉันมังสวิรัติท่านไม่ได้ฉันเจท่านไม่ได้ฉันเนื้อแต่ท่านฉันอาหารฉันอาหารก็สักแต่ว่าฉันพูดง่ายๆก็คือเมื่อเรารับประทานอาหารเนี่ยเรามองว่าอย่าไปกังวลเรื่องนี้มากมายนักนะฮะ นะ มันถ้าเราไม่ได้ลงมือที่จะฆ่าสัตว์เหล่านั้นเองแม้จะมีหลายสำนักอาจจะบอกว่าแม้เราไม่ได้ลงมือฆ่าเองแต่การที่เราทานเนื้อเนี่ยก็เป็นเหตุให้คนอื่นเขาต้องฆ่าเพื่อเราอะไรเงี้ย นะก็ว่ากันไปแล้วอาตมามองว่าทั้งโลกมันก็เป็นอย่างนี้ นะทีนี้ทานได้ดีไม่ดี แต่ทานอย่าไปมีมานะทิฏฐิว่าเราดีกว่าเขา นะสมมติว่าเอาฉันเลือกที่จะทานอาหารมังสวิรัติทานอาหารเจ ดีไม่ดีนะอาจจะเป็นผลดีต่อสุขภาพของเรามากกว่าทานเนื้อด้วยซ้ำไป แต่ว่าอย่าไปมีอีโก้ขึ้นมาว่าเรานี่ประเสริฐกว่าคนที่ทานเนื้อ นะถ้าเงี้ยเลยกลายเป็นว่าไปพอกพูนกิเลสให้เพิ่มมากขึ้น สั่งสมทิฏฐิมานะให้เพิ่มมากขึ้นซึ่ง นะแปลว่าการทานมังสวิรัติทานผักอะไรของเรานี่ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อาจจะเป็นประโยชน์ทางกายภาพแต่ทางจิตวิญญาณไม่มีเลยอย่างนี้นะทำให้ใจเราแย่กว่าเดิมอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ ถ้าเราวางใจว่า เราจะทานอาหาร นะอาหาระเนี่ยอาหารเนี่ยนำมาซึ่ง นะทำให้ลดความหิวลงไปได้ทำให้ เกิดความอิ่มขึ้นมาทำให้มีร่างกายสุขภาพดีที่จะฝึกฝนตัวเองพัฒนาตัวเองนะปฏิบัติธรรมได้อันนี้ก็ควรทานแต่ถ้าเลือกทานเพราะเหตุว่ามันจะทำให้เรามีศีลบริสุทธิ์ด้วยความคิดอย่างนี้นะก็อันนี้ไม่ตรง นะไม่ตรงกับสิ่งที่พระเจ้าได้สอนเอาไว้นะ
โกหกเพื่อให้คนอื่นสบายใจนี่บาปไหมคะ
มันโกหกสีขาวก็ต้องดูเจตนาของเราว่าเราตั้งใจจะโกหกไหม นะ เพราะฉะนั้นบาปหรือบุญเนี่ยบางที มันคนละเรื่องการผิดศีลนะถามว่าผิดศีลไหมโกหกเนี่ยถ้าเรามีเจตนาจะโกหกนะรู้ว่าเรื่องนั้นไม่จริง นะ เจตนาที่จะพูดออกไปเนี่ยเปล่งเสียงออกไปแล้วเพื่อนก็เชื่อสิ่งที่เราพูดอย่างเงี้ยองค์ประกอบครบอย่างเงี้ยนะก็แปลว่าศีลขาดแล้วแต่การโกหกนั้นมันเป็นโกหกสีขาว อย่างเช่น นะ เพื่อนป่วยหนักหมอบอกว่าจะตายภายใน3 เดือน6 เดือนอย่างเงี้ยพอเพื่อนถามเราก็ไม่อยากจะพูดให้เพื่อนไม่สบายใจถ้าบอกความตรงเพื่อนจะรับไม่ได้ นะก็บอกเอาไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยๆรักษาไปเดี๋ยวก็หายเองหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่พูดตรงตามความเป็นจริงมันเป็นโกหกสีขาวผิดศีลไหมผิด บาปไหมไม่บาปดูที่เจตนาเป็นหลักนะ ดูที่เจตนาเป็นหลัก นะทีนี้เจตนาถ้ามันเป็นอกุศล โกหกสีดำเงี้ยนะโกหกเพื่อจะให้ได้ประโยชน์อะไร ย้อนกลับมาสู่ตัวเองถ้าอย่างเงี้ย ศีลก็ขาดบาปก็บาปแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นโกหกสีขาวนะ ศีลขาดบาปไหมไม่บาปเพราะอะไรเพราะเจตนาเราเป็นกุศล นะทีนี้อีกมุมหนึ่งเขาเรียกกันว่าเป็นกุศโลบาย ไม่ได้คิดว่าจะต้องโกหกเพื่อให้เขาเสียหายแต่เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง นะเพื่อให้เขาเกิดความสบายใจขึ้นมานะเกิด มันจะได้ไม่ต้องไปทุกข์อยู่กับเรื่องพวกนั้นขึ้นมาอันนี้เราก็มองว่าอันนี้เป็นกุศลกุศโลบายคืออุบายอันเป็นกุศล นั่นเองนะ
วันพระหน้าเป็นวันมาฆบูชา เวียนเทียนไหมคะ แล้วทำไมถึงต้องเวียนเทียนคะ
นั่นสินะ <laughs> นะ ก็คงจะทำเป็นปกตินะฮะก็มีการเวียนเทียนมีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง มีอะไรอีกอะ มีการปฏิบัติธรรมนะมีคอร์สแค่รู้ นะ นั่นก็ใครที่จะมาปฏิบัติก็มานะ ในการเวียนเทียนเนี่ยเป็นวิธีการบูชา ของอินเดียโบราณนะถ้าไปดูในคัมภีร์ก็จะเห็นว่าเวลาเขาจะแสดงความเคารพ นะคนที่ นะเขาเคารพสูงสุดของเขาเนี่ยเขาใช้วิธีเดินเวียนขวาเขาเรียกว่าประทักษิณ เดินขวา3 รอบ นะ แต่นี้ในเมืองไทยเราเองเนี่ยเราไม่ได้เอามาใช้กับบุคคล นะแต่เรามาใช้กับ นะ ศาสนวัตถุ ศาสนสถาน นะอย่างเช่นเดินเวียนเทียนพระพุทธรูปเจดีย์โบสถ์อะไรเงี้ยนะเวลาถึงวันสำคัญทางศาสนาขึ้นมาอันนี้ก็เป็นประเพณี อย่างหนึ่ง นะเป็นการทำประทักษิณแต่นี่คำว่าประทักษิณในความหมายหนึ่งที่พระเจ้าทรงแสดงเอาไว้ นะคือการ ให้ความเคารพแก่คนดีทั้งหลาย นะอย่างเช่นในบทชยันโตโพธิยามูเลอะไรเวลาพระท่านจะพรมน้ำมนต์ให้โยมอย่างเงี้ยเวลาในงานมงคลอย่างเงี้ยนะก็จะมีประทักขินังประทักขินังกายกัมมัง วจีกัมมังอะไรพวกนี้นะคือการทำประทักษิณด้วยกายวาจาใจก็แปลว่าทำดีพูดดีคิดดีกับคนดีทั้งหลายเนี่ยอันนี้เป็นการ ก็เป็นการเวียนเทียนอย่างหนึ่งในอีกมุมหนึ่งนะ ทีนี้เราก็เลยเห็นว่าประเพณีเวียนเทียนอย่างนี้มันกลายเป็น งอกออกไป ไม่ใช่เวียนเทียนแล้ว นะอย่างเช่นไปงานศพอย่างเงี้ยนะก็ยังมีการแห่ศพวนรอบเมรุ3รอบนะอันนี้เฉพาะในเมืองไทยประเทศอื่นเขาก็ไม่ทำกัน บางท้องที่เขาก็ไม่ทำอย่างนี้ในเมืองไทยเนี่ยนะ ก็มีคล้ายๆเวียนเทียนแต่ไม่ได้เวียนเทียนเวียนศพแทนอันนั้นใช้เวียนซ้าย นะแต่ถ้าเป็นเวียนเทียนเวียนขวาหรือเวลาจะบวชนาคเอาไปแห่นาคเวียนขวา3รอบรอบโบสถ์เนี่ยอันนี้ก็ เหมือนกับเวียนเทียนนั่นแหละนะ เป็นการแสดงความเคารพอย่างหนึ่งแค่นั้นเอง ถามว่า นะ ไม่ทำได้ไหม ไม่ทำก็ไม่ได้จำเป็น นะเพราะถ้าเรามองในมุมอีกมุมหนึ่งของการทำประทักษิณอย่างที่ว่ากล่าวแล้วนี่ก็แปลว่าถ้าคุณไม่มาเดินเวียนเทียนวิธีการที่ดีกว่านั้นเลยก็คือคิดดีทำดีพูดดี นะ อันนี้เป็นการเวียนเทียนอย่างหนึ่งที่ควรจะทำมากกว่าที่การมาเดินถือธูปถือเทียนวนรอบโบสถ์ด้วยซ้ำไปนะ เพราะถ้าจะทำก็ทำให้เข้าใจความหมายด้วยนะ
ขอความเมตตาพระอาจารย์เจ้าค่ะ คำถามจากคำถามที่ถามไปว่าโกหกเพื่อให้คนอื่นสบายใจ นี่บาปไหมพอดีโยมได้ยินคำหนึ่งว่ากุศโลบาย
อืม
ก็ในเมื่อเศรษฐกิจอย่างนี้บางท่านอยากมีรายได้เสริมเป็นอาชีพที่สอง
อืม
แล้วเราอยากแนะนำเขาในอาชีพที่สองแต่ถ้าเราจะชวนเขาตรงๆโดยอาจจะบอกแบรนด์ไปบางคนเขาปิดกั้นแล้วเขาปฏิเสธเลย
อืม
เราใช้วิธีการชวนแบบทางอ้อมแบบนี้ก็เรียกว่ากุศโลบายใช่ไหมเจ้าคะ
ก็ไม่ได้โกหกอะไรนี่ เพียงแต่พูดไม่หมดแค่นั้นเอง <laughs> นะไม่ได้ว่าพูดไม่หมดไม่ได้โกหกเนี่ยถ้าอย่างนี้ก็ไม่ได้เรียกว่าโกหกนะก็อย่างที่บอกแล้วว่าดูที่เจตนาของเราเพราะในเรื่องเจตนานี้สำคัญนะพระเจ้าตรัสว่าเจตนาคือตัวกรรม นะศีลจะขาดไม่ขาดดูที่เจตนา การกระทำนั้นจะเป็นกุศลหรืออกุศลก็ดูที่เจตนาคำว่าเจตนาคืออะไรล่ะความตั้งใจที่ประกอบด้วยจิต ที่เป็นเหตุฝ่ายไหนอย่างเช่นความตั้งใจด้วยจิตที่เป็นโลภะโทสะโมหะอันนี้แปลว่าเจตนานั้นเป็นอกุศล นะความตั้งใจ นะที่เกิดจากจิตที่เป็นอโลภะอโทสะอโมหะก็คือความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเนี่ยอันนี้ก็แปลว่าเจตนานั้นเป็นฝ่ายกุศล นะทีนี้เจตนาที่จะพูดจะคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่ว่ามีผลตามมาคือกรรม นะ ผลตามมาคือผลแห่งกรรมเพราะการกระทำนั้นเป็นกรรมไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีผลก็คือผลแห่งกรรมตามมาผลแห่งกรรมคืออะไรเราก็อาจจะได้รับผลเป็นสุขบ้างทุกข์บ้าง อันนี้คือผลแห่งกรรมนะก็เรียกว่าเป็นตัวเวทนา นะที่แต่ละคนก็จะได้รับเหมือนถ้าเราทำแล้วเจตนาเป็นกุศลก็แปลว่าผลคือความสุข นะแนะนำแล้วด้วยความตั้งใจดีเขาจะทำหรือไม่ทำก็เรื่องของเขาก็จบไป นะถ้าเขาทำก็ ค่อยๆนะ บอกทั้งหมดไปอะไรเงี้ยนะฮะนะเพราะฉะนั้นไอ้การพูดไม่หมดบางเรื่องก็กลายเป็นเรื่องดี นะเป็นเรื่องที่ดี พูดไม่หมดบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีก็จะต้องอยู่ที่เจตนาของเรา นะฮะ
กราบขอบคุณเจ้าค่ะ ทำบุญถวายสังฆทานโดยใช้ถังสังฆทานเวียนจะได้บุญหรือไม่
นะ คำว่าสังฆทานแปลว่าการให้โดยไม่เจาะจงบุคคล ไม่ได้แปลว่าต้องมีถังเหลืองๆนะ การให้โดยไม่เจาะจงบุคคลหรือให้แก่หมู่สงฆ์ให้แก่สังคม พวกนี้เขาเรียกว่าสังฆทานได้หมดเลย แต่ถ้าเกิดให้อย่างเจาะจงบุคคลเนี่ยเขาเรียกว่าปาติบุคลิกทาน นะถ้าเจาะจงนี่เป็นปาติบุคลิกทานพระเจ้าทรงตรัสว่าการถวายสังฆทาน มีอานิสงส์มากกว่าการถวายปาติบุคลิกทานเพราะฉะนั้นสังฆทานไม่ได้แปลว่าต้องมี องค์ประกอบว่าจะต้องมีถังเหลืองๆต้องมีนู่นนี่นั่นวัตถุสิ่งของในถังถึงจะเรียกว่าสังฆทานไม่เกี่ยว นะฮะอันอย่างเช่นถ้าเราจะไปถวาย จะไปตักบาตรพระอย่างเงี้ยนะพระรูปไหนเดินผ่าน ตรงจุดที่เรายืนอยู่ก็ตักทุกองค์ไปโดยที่ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง นะอย่างเงี้ยเป็นสังฆทานข้าวทัพพีเดียวก็เป็นสังฆทานน้ำสักแก้วหนึ่งก็เป็นสังฆทานได้ นะแต่ถ้าเกิดว่า เจาะจงไปเข้าไปวัดถวายถังสังฆทาน แล้วก็ถามหาแต่เจ้าวาดเจ้าวาดไปอยู่ฉันก็ไม่ถวายอย่างนี้ไม่เรียกว่าสังฆทานเรียกว่าปาติบุคลิกทานซึ่งมีอานิสงส์น้อยกว่าทำไมจึงบอกว่ามีอานิสงส์มากหรือน้อยกว่ากันก็เพราะเหตุว่าการถวายสังฆทานเป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่จะเกื้อกูลให้หมู่สงฆ์โดยส่วนรวมทั้งหมดเนี่ยสามารถดำรงอยู่ได้ นะศาสนาโดยรวมทั้งหมดอยู่ได้สมมติว่าเราศรัทธาพระรูปนี้ แล้วก็ให้แต่เฉพาะพระรูปนี้พระรูปนี้มรณภาพไปแล้วหรือสึกขาลาเพศไปแล้วเราก็หมดศรัทธาเช็ดเลิกให้ศาสนาโดยรวมทั้งหมดก็อยู่ไม่ได้ ทีนี้ถ้าเราจะทำให้กว้างไปกว่านั้นการถวายสังฆทาน นั้นมุ่งไปที่การให้อะไรกับสังคม นะการให้โอกาสแก่คนอื่นๆนะการให้วัตถุสิ่งของแก่โดยแก่ส่วนรวมโดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นพระก็ได้อย่างเงี้ยนะก็อนุโลมเรียกว่าสังฆทานได้นี่ตามความคิดของอาตมานะ นักปราชญ์แต่โบราณท่านว่าไว้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นนะลองทำให้มันกว้างกว่านั้นสักนิดหนึ่งนะ
พาน้องหมาไปทำหมันจะบาปไหมคะ
ก็ต้องบอกแล้วต้องดูที่เจตนาหลายคนก็กลัวนะหลายคนมาเป็นจิตอาสา ทำหมันให้สุนัขแมวในวัด แล้วก็กลัวว่าจะเป็นบาป นะที่ยังทำที่ไหนก็บาป <laughs> ถ้าเจตนาเป็นอกุศลนะ อย่างที่บอกแล้วถ้าเกิดเจตนาเป็นกุศลว่าเอาละเขาจะได้ไม่ทุกข์ตอนแก่ตัวไปจะได้ไม่เป็นโรคนู้นโรคนี้อะไรเงี้ยนะ ถ้าคิดในฝ่ายกุศลอย่างเงี้ยนะ นะ อันนี้ก็เป็นก็ถือว่าเป็นบุญแต่ถ้าเกิดคิดว่าถ้าไม่ทำหมันเนี่ยมันจะแพร่พันธุ์เร็วเลี้ยงไม่หวัดไม่ไหว มันจะได้หมดโอกาสสร้างลูกสร้างหลาน อันเจตนาเป็นกุศลหรือเปล่าถ้าเจตนาเป็นอกุศลก็แปลว่าอันนี้ก็เป็นบาปเพราะฉะนั้นการกระทำเดียวกันบางครั้งก็เป็นกุศลบางครั้งก็เป็นอกุศลเหมือนกับโยมนั่นแหละอย่างเช่นเอาตังใส่ซอง นะมีคนมาแจกซองพระป่ากฐินอย่างเงี้ยนะใส่ไปก็ เครียดไปไม่ให้ก็ไม่ได้ นะคนรู้จักกันอย่างเงี้ยนะคนคุ้นเคยกันใส่ไปก็หงุดหงิดไปอย่างเงี้ยเนี่ยมือทำบุญใจเป็นบาปอย่างนี้ก็มีเพราะเจตนาเป็นอกุศล นะเดียวกันเอาละไปทำหมันสุนัขแต่ใจเป็นกุศลว่าเอาละนะ หมาก็เป็น สมมติว่าเป็นหมาก็หมาวัดเนาะไม่ค่อยมีใครมาดูแลไม่เหมือนหมาที่เขาเลี้ยงดูอยู่ตามบ้าน แต่ที่มีเจ้าของก็ดูแลดีเพราะฉะนั้นทำหมันถ้ามันจะได้ไม่ลำบากต่อไป โรคภัยไข้เจ็บอะไรจะได้น้อยลงไป จะได้ไม่ต้องไปกัดกันเวลามันเป็นสัตว์ขึ้นมาอะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องไปแย่งตัวเมียกันอะไรเงี้ยแต่คิดอย่างนี้ได้ก็กลายเป็นกุศลขึ้นมาอันนี้ก็ต้องดูที่เจตนาของเรา หมดยัง
หมดแล้วเจ้าค่ะ
พอดีกับเวลาเนาะเพราะฉะนั้นก็โยมก็ฝากคำถามไว้นะ ตลอดทั้ง อาทิตย์หนึ่งทีนี้พอถึงวันพระต่อไปเราก็จะมาตอบคำถามอย่างนี้กันอีกนะหรือถ้าคำถามมากนะก็จะได้ นะเอามาตอบ นะต่อเนื่องกันไป2 วันนะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน